สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยกับบอลพลักับรายการ KoonBoyTV นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวการ์ดไฟ Vanguard ชุด VGT-EB ศูนย์เก้า กันนะครับผม อ่าใช่แล้วก็อย่างที่เห็นกัน ตอนนี้นะ ก็เป็น อี บี ศูนย์เก้า ที่มีเกรด C นั่นเอง ซึ่งเป็นเกรด C ที่แข็งแกร่งมาก คนก็ใช้กันเยอะอยู่นะ ซึ่งไม่ต้องถามด้วยว่าทำไมถึงซื้อมาแปดกล่องนะครับ ซื้อมาทำไมซื้อมาขายเหรอ อ่า อันนี้เปล่าซื้อมาขายนะครับ อ่า มีเพื่อน คุณเพื่อนอ่ะเขาสั่งให้ผมไปซื้อมา ผมก็ซื้อมา สี่กล่อง และของผมเองสี่กล่องด้วย ก็สำหรับวันนี้จะเป็นการรีวิวการ์ดก่อนว่ามีกี่ใบนะครับ อ่าแล้วขอเก็บไปก่อนเลยพรึบ แปดกล่องไม่รู้ซื้อมาทำไม เรามาดูที่กล่องกันก่อนดีกว่าเนอะ อึ๊บ อืม ด้านล่างกล่องนะครับ ก็จะเป็นรายชื่อ ส่วนด้านหน้าจะเป็นมีคุณไก่เทริยากิ แล้วก็คูเอลแล้วก็แล้วก็อีกตัว แล้วก็ จำชื่อไม่ได้แต่เป็นเกซีครับ แล้วก็ชื่อชุด ในกล่องบรรจุการ์ดทั้งหมด สามสิบห้า ใบคู่มือการเล่นพร้อมสนามแข่งนะครับ ด้านล่างก็มี ดากอนิกโอเวอร์ลอด ด้านข้างก็มีตัวสายของคูเอลนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็น รับชมซีรีส์การไฟ Vanguard ลิงโจ๊กเกอร์ได้ทางไร แล้วก็นี่ตามนี้นะครับ อ่าไม่มีอะไรมาก เราก็จะมาดูกันเลย ซึ่งบอย ก็เรียงเกรดไปแล้วละตอนแกะก็เรียงเกรดไปเรียบร้อย ก็มีสนามแข่งมาให้ ก็ไม่สนใจเพราะเรามีเพย์แม็ก สำหรับชุดนี้นะครับ ก็จะ เป็นสาย support เอ่อก็จะเป็นรีของเก่ามาด้วย ของใหม่ก็มานะครับ เรามาดูกันสองใบแรกที่เขาให้มาก่อนดีกว่า มันเป็น การ์ดจาก เอฟ ซี ศูนย์สอง ใบแรกเป็น มังกรปีศาจลักซ่อน คาซึมิโรคาซึมิโรกนะครับ ขออภัย อ่ะ คาซึมิโรครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ และ ปาดฝึกหัดมิเนตมิเนตนะครับ ให้มาอย่างละใบครับ เป็น มุราคุโมะกับเกรเนเจอร์นะครับ อืม มากันเลย เอามาเริ่มดูกันแค่หลักๆดีกว่า ที่ให้มาก็เป็นคาเงโร่เนาะ เริ่มจาก เกรดศูนย์ก่อนเลย ก็จะให้ตัวกึกสมัย บี ที เลยนะครับ ลิซ่าโซเจอร์คองโลนะครับ ให้มันหนึ่งใบ ก็เป็นตัวที่นับว่าโอเคใช้ได้อยู่นะครับ มันเพราะมัน search เกรดหนึ่งขึ้นมือได้ง่ายๆเลย อ่า ใบต่อไปเป็นเลพาวดากคิก็ให้มา เหมือนกันนะครับ อืม หาได้ง่ายมาก เมื่อก่อนก็หาได้ยากเนาะ และต่อไปเป็น trigger ทั้งหมดนะครับ คีย์ใบแรกนะครับ ล่างหอกจำแรงทา ใบที่สองเป็น บูเลดราโกคิดนะครับ ให้คีย์มาสองแบบซึ่ง หมายความว่า อ่ะ เอาจริงๆกล่องเนี้ยซื้อแล้วเล่นได้ ซื้อสี่กล่องเลยเล่นได้เลยนะครับ จัดหน่อยก็เล่นได้แล้ว อืม เพราะว่ามันก็ให้ดรออย่าง ตัวยิงเกรดศูนย์ Gatling Claw Dragon มานะครับ ให้มาหนึ่งแบบแอบ แล้วก็ Dragon Dancer Monica นะครับ และ Lizard Soldier การูเป็น stand trigger นะครับ อ่า ขอเก็บก่อนเนาะ และ เฟมซิสซาลามันเดอร์นะครับ ก็ให้เป็น มาอีกหนึ่งใบ และใบสุดท้ายเกรดศูนย์เป็น Dragon Monk โกนโจ เกนโจนะครับ เป็น heal trigger ซึ่งเอาจริงๆ ก็เคยบอกก็บอกไปแล้วในช่วงต้นคลิป เพราะว่าถ้ามันซื้อ เอ้ยมันตะกี้นี่ว่ะ เพราะว่าถ้ามันซื้อสี่กล่องเนี่ย มันก็เล่นได้เลย จริงๆ สุดยอดมากครับ ก็สามารถเล่นได้หลายสายเลยนะ ซื้ออันเนี้ย เออเดี๋ยวก็หลังจากรีวิว อะไรเสร็จแบบ skill แล้วก็อะไรเสร็จก็จะ ไปจัด deck แล้วมาเดี๋ยวมาให้ดูว่า deck ที่บอยจะเป็นยังไงนะครับ เกณฑ์หนึ่งใบแรกที่ให้มาเป็น การ์ดกราดกิฟฟินนะครับ ให้มาหนึ่งใบ และใบต่อไปเป็นเปลวเพลิงแห่งความหวังเอลโมนะครับ ตัวเก่ามาอีกแล้วจาก ชุด ที ดี ศูนย์สอง นะครับ และใบต่อไปเป็น Scale Dragon Scale Scale Dragon แห่งถ้ำแมกมานะครับ ให้มาหนึ่งใบ ตัวนี้หาได้จาก ซี ดี เนาะและ Dragon Knight อาซูกราวนะครับ ตัวนี้เป็นสาย support เกรดสี่อย่างดีเลยนะครับ เป็นตัวที่เยี่ยมมาก อืม และใบต่อไปเป็น Lizard Soldier ราโอเปียนะครับ ก็เคยให้มาแล้วเหมือนกัน พากันเลย ใบต่อไปเป็น บูเวลโรมบูเวลโรแมนดราก้อนนะครับ เป็นตัวสาย เป็นตัว support เวลาหลุดเกตอะไรอย่างนี้ ครับผม และใบต่อไปเป็น สาวมังกรมารโจคะ ซึ่งก็เคยให้มาแล้วเช่นกันนะครับ อืม ผ่านกันเลย พรึบพรึบพรึบ มีเยอะมีเยอะ ใบต่อไปเป็น Dragon Dancer Maria ชุดนี้ก็มี พี จี มาให้นะก็อย่างที่บอกซื้อสี่กล่องก็เล่นได้เลย เพราะมันมี พี จี ให้ส่วน Quintet World ก็ไปหาใส่กันเองเนาะ จาก ซี พี สิบห้า ก็มีให้ ใบต่อไปเป็น Dragonic Gaius นะครับผมให้มาหนึ่งใบ ตัวนี้ก็โอเคนะบวกคีให้แวนด้วยบวกคี และใบสุดท้ายเป็นตัวในตำนานเลยครับ ร่างเกาะจำแรงบาร์นั่นเอง โอ้โห ตำนาน ตำนาน เกรดหนึ่งก็ให้มาเท่านี้นะครับ และต่อมาต่อกันที่เกรดสองนะครับ เกรดสองใบแรกเป็น นูเวล คิส นูเวลคิติสดราก้อนนะครับให้มาหนึ่งใบ อาร์ พี อย่างไรขออภัยด้วยนะครับผมผ่านเลย เป็นตัวสาย support เกรดสี่เช่นกัน ถ้ามีเกรดสี่ก็ยิงยิงยิงเพลินเลยครับ ใบต่อไปเป็น เบลลิคอสดราก้อนนะครับ ตัวหงายแดงนั่นเอง ซึ่งเคยให้มาแล้วในชุดไหนไม่รู้จำไม่ได้ ให้มาหนึ่งใบแล้วใบต่อไปเป็นมังกรล่ำมังกรลำสังหารสไตรเคนนะครับ ถ้าเอาไปเล่นกับคูเอลดราก้อนจริงๆอ่ะมันจะขึ้นแบบดีมากอ่ะ ชอบตัวนี้มากเลยอวยมาก ไปต่อไปเป็นการแลนในตำนานเหมือนกันนะครับเบอร์เซิร์กดราก้อนนะครับ ให้มาอีกหนึ่งใบ ก็จะรีชุดเก่าๆมาเยอะเหมือนกัน ใบต่อไปเป็นจินนี่โซดัสโซดัสนะครับให้มาหนึ่งใบเช่นกัน ผ่านกันเลย เป็นพวก skill ผูกมัด และใบต่อไปเป็นจอมเวทมังกรมารคอนการัมคอนการัมนะครับอืมให้มาหนึ่งใบผ่านกันเลย เท่ดีเนาะแล้วใบต่อไปเป็นดราก้อนไนท์เนซิยาร์นะครับ <coughs> ให้มาหนึ่งใบ เท่นะเนี่ย ก็เป็นตัวฮิตความ สองจุดหนึ่ง นั่นเอง โอ้ย อะไรครับไลเข้าเหรอ สักครู่นะครับ ไปต่อไปเป็น Dragon Knight เนฮาเลมนะครับ เป็นตัวให้มันหนึ่งใบ อ่า แน่นอนก็เป็นตัวในตำนานนะครับพายกันเลย ครับผม เกียร์สองให้มาเท่านี้ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับผมอาจจะมีอะไรรบกวนนิดหน่อย อ่า ขออภัยจริงๆครับผม <laughs> เมื่อกี้โดนทวงตังค์ โอเค ขออภัยนะครับ เสียเวลานิดนึง ทางร้านทวงตังค์ที่ยังไม่ใช้ไม่หมด ติดหนี้เขาไว้เยอะ เพราะซื้อแปดกล่องเนี่ยไม่รู้ซื้อมาทำอะไรนะ เหลืออีกตั้งสองร้อยยังไม่ได้จ่ายเนี่ย เอาละครับ เรามาต่อกันที่เกรดสามเลย เกรดสามไม่ได้เป็น Dragon Monk โกคูนะครับ ซึ่งให้มาเคยให้มาแล้ว ผ่านกันเลยเนาะ ไปต่อไปเป็น เบลคริน เบลครินกริมดราก้อนนะครับ ซึ่งอ่านผิดอย่างไรขออภัยเพราะแท็กมันคล้ายๆกันอะไม่สระ ไม่ ไม่ยังไงดีวะ เราช่างมันเถอะเนาะ ใบต่อไปเป็น บา บัสบาร์บัสบาร์ดราก้อนนะครับ อ่านผิดอย่างไรขออภัยด้วยนะครับผมให้มาหนึ่งใบ ครับผม แล้วใบต่อไปเป็น Dragonic Wall Reaper นะครับ ให้เคยให้มาแล้ว เป็นตัวคาเงโร่ที่เป็นรีบีเบรกใบแรกเลย อ่าเรามาต่อกันที่ใบต่อไปใบในตำนาน Dragonic Overlord นั่นเองครับผม ซึ่งตอนนี้ Dragonic Overlord ก็มีตัวใหม่มาแถม art ก็เท่กว่าเดิม skill ก็โกงกว่าเดิมด้วยนะและใบต่อไปเป็น Dragon Knight Motesa นะครับผม อ่า ให้มาหนึ่งใบ และใบต่อไปเป็น Cruel Dragon นะครับ เสียดายจริงๆ ที่ชุดนี้ไม่ได้ให้ตัวเบรกไลท์มา ไม่เป็นไรเนาะ เพราะเรายังไงก็เกรดสี่เอาจริงๆ ถ้ามันไปเล่นเบรกไลท์บอยก็ว่ามันเหมาะดีนะ แต่สำหรับตัวเองอะ่ะ มันขึ้นเกรดสี่ช้า เกรดสี่ลุกได้ก็เป็นอะไรที่เท่อยู่ แต่มันขึ้นเกรดสี่ช้านี่แหละที่ไม่อยากเล่น เพราะถ้าเล่นคูเอลมันอาจจะขึ้นเกรดสี่เร็วกว่า และใบสุดท้ายใบหน้ากล่องใบ master เลยครับ กับราชันมังกร Dragonic Noubelvark ครับผมพามพามพามกับ skill สุดโกส้นตีนและเกรียนนะครับ เอาละสำหรับวันนี้ก็อ่าหมดแล้วสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม กับปรึบคางเงโร่ที่ซื้อสี่กล่องก็ไปจัดเป็น deck ได้พรึบอืมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้บอยด้วย บ๊ายบาย ไปละ